สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม มีท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน มีผู้ที่ใช้แรงงาน แล้วก็มีผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง ยังคงทำงานอยู่ หรือไม่ได้ทำงานแล้ว รอรับเงินกรณีชราภาพ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ปัจจุบันที่ยังส่งเงินสมทบอยู่ รวมไปถึงผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ถูกตัดสิทธิ์โดยการขาดส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกัน หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบ เก้า เดือนภายใน สิบสอง เดือน และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ก่อนหน้านั้นเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วมาส่งเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หรือแม้กระทั่งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีคำถามหลายคนหลายท่านที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่าสถานะสามขอปัจจุบันเป็นอย่างไร อยากให้แอดมินออกมาพูดคุย จริงๆเรื่องนี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจกันก่อน มีหลายคนหลายท่านอยากให้แอดมินอัปเดต แล้วก็นะครับเรียกร้องเรื่องของการอัปเดต เรื่องของการแก้ไขกฎหมายสามขอฉบับนี้นะฮะ ขอคืนเงินบางส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอกู้เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอเลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด รวมไปถึงขอเลือกเงินก้อน หกสิบ งวดล่วงหน้า ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ จริงๆแอดมินได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด แล้วก็พูดคุยมาตลอด สถานะปัจจุบันของกฎหมายสามขอต้องขอทำความเข้าใจแบบนี้ อย่างที่แอดมินได้เคยสื่อสารไปหลายๆครั้ง ทางประกันสังคมไฟเขียวเรื่องของกฎหมายสามขอแน่นอน ทางสำนักงานประกันสังคมโดยเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ไฟเขียวผลักดัน อยากจะให้กฎหมายสามขอนี้ผ่านแน่นอน ซึ่งทางเลขาธิการนะครับ ท่านบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธท่านก็ได้สื่อสารกลางสภาผู้แทนราษฎร เมื่อมีการประชุมรัฐสภาที่ผ่านมา ชัดเจน ท่านก็อยากจะให้สสทั้งหมดที่อยู่ในสภาช่วยกันผลักดันร่างกฎหมายพระราชบัญญัติกฎหมายสามขอนี้ให้ผ่านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอย่างเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราต้องรอดูว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนปัจจุบัน บางกระแส ก็ว่าสุชาติ ชมกลิ่น จะย้ายเข้ามาอยู่พรรคภูมิใจไทย บางกระแสก็พูดว่าสุชาติ ชมกลิ่น จะย้ายพรรคมาอยู่ พรรคเพื่อไทย นะครับ ซึ่งก็เป็นกระแสการเมืองปัจจุบัน แต่ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ หากสุชาติ ชมกลิ่น เข้ามาเป็นรัฐบาล ก็คิดว่าก็คาดว่า สุชาติ ชมกลิ่นก็จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เช่นเดิม หากเป็นแบบนี้ สามขอก็จะผ่านวัยฉลุย แต่สถานะตอนนี้ เรื่องของสามขอนะครับ ซึ่งตอนนี้กฎหมายสามขอ จ่อเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ต้องพูดว่าจ่อเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร รอการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร แล้วกฎหมายสามขอนี้ จะมีการนำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแน่นอน ความเป็นไปได้ นะครับต้องพูดแบบนี้นะครับความเป็นไปได้ สำหรับการแก้ไขกฎหมายสามขอและผู้ประกันตนทุกคนจะได้ใช้กฎหมายสามขอนี้ อย่างแน่นอน แต่ต้องรอนิดนึง นะครับ ว่าสภาจะเปิดให้พูดคุย เรื่องนี้เมื่อไหร่ ก็น่าจะเป็นสถานะอัปเดตที่หลายคนถามเข้ามานะครับ ซึ่งมันก็มีความคืบหน้าทีละนิดทีละนิด บางคนนะครับก็อาจจะเข้ามาคอมเมนต์ว่า เรื่องเดิมๆไม่มีความคืบหน้า บางคนนะครับก็อยากจะให้แอดมินพูดแต่เสียงส่วนใหญ่อยากจะให้แอดมินพูดอัปเดต วันนี้ก็เลยถือโอกาสประมาณไม่เกินห้านาทีมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง นะฮะ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมในการอัปเดตเรื่องของสามขอในครั้งนี้ แล้วก็ขอบพระคุณ นะครับที่ หลายคนหลายท่านอยากจะให้แอดมินคุย สถานะอัปเดตสามขอตอนนี้ นะฮะอย่าลืมนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมส่งต่อให้กับพี่น้อง แรงงานให้กับผู้ประกันตน นะครับ ที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ และที่สำคัญนะครับท่านเห็น คิว อาร์ Code ด้านบนท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยเพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ